titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ล่าสุดในงานคอนเสิร์ตของ YEUHUA แฟมิลี่ได้ขนทัพนักแสดงที่มากด้วยความสามารถมาแบบจัดเต็ม พร้อมบรรยากาศและสีสันสุดอลังการ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่เกรียงไกรจริงๆค่ะ ในด้านของหวังอี้ป๋อหนุ่มฮอตสุดหล่อที่มาแรงมากที่สุดในขณะนี้ ได้รับการต้อนรับจากแฟนๆอย่างล้นหลาม ไม่ว่าจะเป็นป้ายไฟสีเขียวที่ละลานตาเต็มฮอลล์ไปหมด อีกทั้งซุ้มดอกไม้หน้าทางเข้า ขบวนรถบัส รถจักรยานยนต์และป้ายต่างๆที่แฟนๆของหวังอี้ป๋อต่างก็ทำให้อย่างเลิศหรู นอกจากนี้แล้วยังมีป้ายไฟคู่มาด้วยนะคะ เช่น กลับอินเซินปู้เจ้ชู ถ่ายรูปพระจันทร์ให้หวังอี้ป๋อ ใส่สนับเข่าหรือยัง เป็นต้น หวังอี้ป๋อมาใน stage เพลงอูกันที่ร้อนแรงมาก พร้อมสูทดำขลิบขาวตัดกับเสื้อตัวในสีน้ำเงิน เปิดอกหน่อยๆ ลุคนี้ต้องบอกเลยว่า เท่และเร้าใจแบบสุดๆไปเลยค่ะ จังหวะและลีลาการเต้นของหวังอี้ป๋อนั้นไม่ต้องพูดถึง เรียกได้ว่าร้อนแรงมากถึงขั้นติด hot search ในอันดับที่หนึ่งไปเลยทีเดียวค่ะ จากการปรากฏตัวของหวังอี้ป๋อในงานนี้ ได้รับการดูสูงถึง สิบสองจุดเจ็ด ล้านวิว จำนวนการสนทนาในหัวข้อนี้สูงถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้าเก้า ล้านครั้ง และมีจำนวนการโพสต์สูงถึง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง แสนคน ภายในเวลา สิบสอง ชั่วโมงบนเหวยป๋อ งานนี้เรียกได้ว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยจริงๆค่ะ ก่อนหน้านี้ได้มีการระบุว่าหวังอี้ป๋อถูกติดตั้งเครื่องติดตามตัวบนรถส่วนตัวของหวังอี้ป๋อ ล่าสุดมีข่าวว่าได้มีการพบผู้ต้องสงสัยแล้วเป็นผู้หญิงทั้งสองคน อายุ ยี่สิบสี่ ปีและ ยี่สิบห้า ปี และพวกเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนคลับของหวังอี้ป๋อ ชาวเน็ตบางคนได้แสดงความคิดเห็นว่านี่ไม่ใช่แฟนคลับอย่างแน่นอน และคำว่าแฟนที่เขากล่าวมานั้น เป็นเพียงเพราะป้องกันการละเมิดทางกฎหมายเท่านั้น เพลงริงริงริงของคุณเฉินเจียหัวที่ร้องโดยเสี่ยวจ้าน บนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นในแอปโตอินหรือ TikTok จีน เมื่อเร็วๆนี้นับตั้งแต่เปิดตัววิดีโอได้กลายเป็นรายการฮอตในวันเดียวกัน ได้มีปริมาณการเล่นสูงถึง ห้าสิบ ล้านครั้งอย่างน่าประหลาดใจ เสียงเพลงของเซียวจ้านไม่เพียงแค่ทะลุ ห้าสิบ ล้านครั้งเท่านั้น แต่ยังคงมีการเล่นต่อเนื่องไปจนทะลุ แปดสิบ ล้านครั้งอย่างน่าอัศจรรย์ในเวลา สอง วัน นี่เป็นเพียงวิดีโอสั้นๆของเขาเท่านั้น และไม่รวมอยู่ในปริมาณการเล่นของหัวข้ออื่นๆที่เกี่ยวข้อง เมื่อนับหัวข้อที่เกี่ยวข้องด้วยมีจำนวนการดูสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านในครั้งแรก และมียอดสูงเกิน สองร้อย ล้านครั้งใน สอง วัน ในรายการความนิยมของวิดีโอสั้นของแพลตฟอร์มล่าสุด ความนิยมของเซียวจ้านนั้นสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนอีกครั้ง วิดีโอเพลงริงริงริงของเซียวจ้าน ก็ได้รับความนิยมอย่างเป็นเอกฉันท์จากแฟนๆ ไม่เพียงแต่โดดเด่นจากวิดีโอเท่านั้น แต่ยังได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับที่หนึ่ง บนแพลตฟอร์มทั้งหมดภายใน สามสิบ วัน ต้องบอกเลยว่ามีเพียงวิดีโอเดียวที่ฮอตที่สุดในรอบ สามสิบ วันนี้ เซียวจ้านได้ร้องเพลงผ่านไป สอง วัน เขาได้กลายเป็นดาราคนแรกบนแพลตฟอร์มที่มีปริมาณการออกอากาศมากกว่า แปดสิบ ล้านครั้ง อิทธิพลของเซียวจ้านนั้นน่าทึ่งจริงๆ ในฐานะไอดอลท้องถิ่นที่มีคุณภาพสูง เซียวจ้านสามารถเก็บเกี่ยวความรักของผู้คนได้อย่างมากมาย เพราะเซียวจ้านมีบางอย่างที่ต้องทำ จากการปรากฏตัวไปจนถึงการถ่ายทอดสดทุกครั้ง การนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจของสตูดิโอ และข้อมูลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการรับรองที่ทำให้เซียวจ้านกลายเป็นที่รักของแฟนๆ และการรับรองอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้แฟนๆ ได้เห็นเรื่องราวของเขา ที่ไม่ขาดหายไปในแต่ละวัน ในช่วงที่เขายังทำงานอย่างหนัก และไม่มีการออกอากาศซีรีส์เรื่องใหม่ อีกทั้งยังไม่ได้มีการปรากฏตัวตามรายการวาไรตี้ต่างๆ อีกด้วย ดังนั้นการปรากฏตัวของเขาในคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่สตูดิโอได้จัดเตรียมไว้อย่างดี ถือเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่สำหรับแฟนๆ และมันก็คุ้มค่าเสมอ ความน่ารักเล็กๆ น้อยๆ ทำให้แฟนๆ มีแรงที่จะต่อสู้ในการรอคอย ที่จะพบกับเขาในซีรีส์เรื่องใหม่ ที่รอการออกอากาศ หลายคนกล่าวว่าอยากเห็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ในชีวิตประจำวันของเขามากกว่า การดูซีรีส์ซะอีก เป็นไปได้ว่าในอนาคตเซียวจ้านอาจจะมีการทำคลิปวิดีโอสตอรี่ที่เป็นเรื่องราวที่เขาอยากนำเสนอมากขึ้น ก็อาจเป็นได้ และพี่ปานเชื่อว่าหลายๆ คนคงให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ อย่างแน่นอน เมื่อเร็วๆนี้ชาวเน็ตบางคนได้เปิดเผยภาพรอยเตอร์ ล่าสุดของอี้กูเหยา ในภาพดังกล่าวเซียวจ้านกำลังนั่งยองๆในชุดจีนโบราณสีฟ้าอ่อน ถือสิ่งที่เหมือนของวิเศษสีฟ้าอยู่ในมือ และการแสดงออกของเขานั้นค่อนข้างจริงจังมาก แต่ทุกคนที่เห็นภาพนี้ต่างหลงใหลในกระเป๋าสีฟ้าใบเล็กๆ ที่เซียวจ้านสะพายไว้ข้างตัวของเขา และดูเหมือนว่ากระเป๋าใบนี้จะทันสมัยมาก หลายคนเกิดความสงสัยว่ากระเป๋านี้จะมีบทบาทสำคัญอย่างไรในละครเรื่องนี้ ในภาพที่สองเซียวจ้านสวมชุดสีขาว เขาดูเป็นอมตะและสีหน้าของเขายังคงจริงจังมากเช่นเดียวกัน เซียวจ้านปรากฏตัวในละครแต่งกายโบราณหลายเรื่อง บทบาทมากมายในผลงานของเขาก็มีชีวิตชีวา และหล่อเหลามาก สำหรับซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่หลายๆ คนให้ความสนใจ และอยากดูมากที่สุด ล่าสุดได้มีการเปิดเผยว่า ปริมาณการดูวิดีโอตัวอย่างของซีรีส์เรื่องนี้ สูงเกิน สี่สิบ ล้านวิว ในเวลาเพียง สามสิบเก้า วัน หลังจากที่ได้มีการเปิดตัวในวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา เซียวจ้านในฐานะที่เป็นมาตรฐานในอุตสาหกรรมบันเทิง ที่มีมาตรฐานของค่านิยมเชิงบวก เขากำลังส่งออกมุมมองทางวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใคร และแนวโน้มด้านสุนทรียภาพของจีนผ่านอิทธิพลทางการค้าที่น่าประหลาดใจ พลังและเสียงของผู้บริโภคที่แสดงถึงความชอบของผู้คนกำลังได้รับความสนใจจากโลกอย่างต่อเนื่อง บริโอเครื่องนวดเพื่อผ่อนคลายเป็นองค์กรไฮเทคที่เน้นนวัตกรรมและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อสุขภาพ ส่วนใหญ่มุ่งเน้นในการออกแบบ วิจัยและพัฒนาการผลิต การขาย และการบริการของเครื่องนวดแบบพกพา ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา บริโอได้ประกาศว่าเซียวจ้านเป็นโฆษกแบรนด์ระดับโลกคนแรกของบริโอ ใช้โปสเตอร์แบบไดนามิกในหลายเมือง เพื่อประกาศโฆษกอย่างเป็นทางการ การโพสต์ครั้งแรกบนเวยป๋อได้มียอดไลค์มากกว่า สองแสน ครั้ง ภายในครึ่งชั่วโมง และเมื่อประกาศออกมาอย่างเป็นทางการในเวยป๋อ ได้มียอดการกดไลค์สูงถึง สองจุดหนึ่งห้า ล้านไลค์ หัวข้อเวยป๋อที่เกี่ยวข้อง พุ่งเข้าสู่การค้นหาที่ร้อนแรง โดยมีการดูมากกว่า หนึ่งจุดสาม พันล้านครั้ง ในขณะเดียวกันปริมาณการออกอากาศทางช่อง ที วี ซี เวยป๋อของ บี โอ มีมากกว่า หกสิบหก ล้านครั้ง ทำให้เป็นรายการที่มีปริมาณการออกอากาศสูงสุด ในบรรดาแบรนด์ที่ได้รับการรับรองจากเซียวจ้าน ซึ่งสูงกว่าแบรนด์ที่เป็นทางการทั้งหมดในช่วงเวลาเดียวกัน เครื่องนวดแบบเดียวกันกับที่เซียวจ้านใช้ มียอดขายมากกว่า หนึ่งแสน เครื่องในรุ่นเดียวกัน โดยมีมูลค่าการซื้อขายมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านหยวน หรือ สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท บนแพลตฟอร์มออนไลน์ สี่ แพลตฟอร์ม ในวันแรกของเทศกาล ซิกวันเอก บริษัทได้รับรางวัลที่หนึ่งในรายชื่อหลายหมวดหมู่ของทีมอ จิงตง และยอดขายก็สูงเกินประสิทธิภาพในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ในปีนี้เซียวจ้านได้ประกาศรับรองแบรนด์สูงถึง สิบหก แบรนด์แล้ว และแบรนด์ที่ได้รับรองโดยเซียวจ้านได้รับการยกย่องอย่างมาก ในขณะเดียวกัน บริโอได้รับการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม การประกาศดังกล่าวได้รับการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการ และได้รับคำชมจากหลายๆสื่ออีกด้วย ผลงานของแบรนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น ถือได้ว่าสะดุดตามากจริงๆ อันที่จริงแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลายๆคนกล่าวว่า เซียวจ้านเป็นดารานำโชคที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ยอดขายของแบรนด์ที่ประกาศอย่างเป็นทางการทั้งหมดนั้นยอดเยี่ยมมาก และโดยพื้นฐานแล้วผลิตภัณฑ์ของเขาได้ขายหมดเกลี้ยง แน่นอนว่ายอดขายของแบรนด์ที่เซียวจ้านรับรองนั้นดีมาก ไม่เพียงเพราะความนิยมที่สูงมากของเซียวจ้านเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะการรับรองของเซียวจ้านได้กลายเป็นการรับประกันคุณภาพอีกด้วย เป็นที่ทราบกันดีว่าเซียวจ้านมักถูกคนบางกลุ่มคอยจับผิดเขาอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเซียวจ้านและทีมงานจึงระมัดระวังในการเลือกแบรนด์อย่างมาก หากแบรนด์ไม่ดีจริง เซียวจ้านจะไม่รับเลย เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลัง วันนี้ บริโอ องค์กรที่มีเทคโนโลยีสูงในประเทศของการวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพ ที่เป็นนวัตกรรมได้รับการจดทะเบียนในตลาดอย่างเป็นทางการ บนพื้นฐานของราคาออก ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ หยวน ราคาเปิดตลาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หยวน และราคาหุ้นล่าสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หยวน เพิ่มขึ้นมากกว่า ห้า เท่า สูงถึง ห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ในดัชนีตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ของวันนี้ ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวและสีแดง เป็นที่สะดุดตาและเปล่งประกายอย่างมาก ตามข้อมูลสาธารณะ เซินเจิ้น บีโอ เทคโนโลยี โคลิมิเต็ด ในไตรมาสแรกของปีนี้ บริษัทมีรายได้ประมาณ สองร้อยสิบห้า ล้านหยวน เพิ่มขึ้น หกสิบสองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว และบริษัทคาดว่ารายได้จากการดำเนินงานในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงห้าร้อยสามสิบ ล้านหยวน หรือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี ล่าสุดหลังจากที่เซนิตแบรนด์นาฬิกาสุดหรูจากสวิสได้เลือกเซียวจ้านเป็นโฆษกของแบรนด์ ไม่เพียงแต่นำยอดขายที่ดีขึ้นมาสู่ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์และเปิดตลาดใหม่เท่านั้น แต่ยังเป็นการริเริ่มแบรนด์ภายใต้การนำของเซียวจ้านไปต่างประเทศ และกว้างมากขึ้น จากข้อมูลของสถาบันสถิติไอเมน ในสองวันหลังจากการรับรองอย่างเป็นทางการของแบรนด์เซนิต การมีส่วนร่วมของเซียวจ้านในดัชนีความนิยม สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ และชื่อเสียงของแบรนด์ เก้าสิบเก้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาจากเซียวจ้าน ถือได้ว่าเหนือกว่าข้อมูลของศิลปินคนอื่นๆในช่วงเวลาเดียวกัน นอกจากนี้เซียวจ้านยังได้ทำลายสถิติของตัวเองที่ทำไว้สูงมากก่อนหน้านี้อีกด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามชื่อของเซียวจ้านยังได้เดินทางไปต่างประเทศอย่างเป็นทางการ และเริ่มเป็นที่จดจำของชาวยุโรปมากขึ้น เมื่อสองวันก่อนมีข้อความว่าแม้แต่สำนักงานใหญ่ในอิตาลีก็ถามว่าเซียวจ้านในประเทศจีนคือใคร จากจุดนี้จะเห็นได้ว่าเซียวจ้านประสบความสำเร็จในการเดินทางไปต่างประเทศ และดึงดูดความสนใจจากสินค้าฟุ่มเฟือย และวงการแฟชั่นต่างๆได้อย่างคาดไม่ถึง เหตุใดแบรนด์นาฬิกาสวิสที่มีชื่อเสียง จึงเลือกเซียวจ้านเป็นโฆษกคนใหม่ อย่างแรกก็คือความนิยมและความกระตือรือร้นของเซียวจ้านได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเขามีกลุ่มสนับสนุนที่ใหญ่มาก ซึ่งสามารถสร้างมูลค่าที่ดีขึ้น และมากขึ้นให้กับแบรนด์นี้ ประการที่สองก็คือความยอดเยี่ยมของเซียวจ้าน คุณสมบัติที่เป็นเลิศ ลักษณะของเซียวจ้านมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทำได้ เขามีวิสัยทัศน์ที่ดีและพลังเชิงบวกที่เขาสนับสนุนได้กลายเป็นแสงที่เจิดจ้ามากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้เขาเดินไปได้ไกลและมั่นคงมากขึ้นในโลกที่ซับซ้อน ฝ่ายแบรนด์ได้เล็งเห็นถึงประเด็นนี้และส่งเสริมความร่วมมือระยะยาว ระหว่างสองฝ่าย นี่คือการมองการไกลและเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่าย เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จร่วมกัน และบรรลุสถานการณ์ที่วินวินทั้งสองฝ่าย เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน เซียวจ้านได้รับความนิยมในต่างประเทศมากขึ้น และเขายังได้รับการยืนยันและการสนับสนุนอีกด้วยในอนาคต แบรนด์หรูระดับไฮเอนด์จำนวนมากขึ้น เริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวของเซียวจ้านมากขึ้น เมื่อเวลาล่วงไปย่อมไม่มีวันสิ้นสุด ความสำเร็จที่เซียวจ้านได้รับจนถึงตอนนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับเขา และเขาจะสร้างความตื่นเต้นเพิ่มมากขึ้นในอนาคต ทุกสิ่งที่ดีควรค่าแก่การรอคอยเสมอ และเซอร์ไพรส์อื่นๆกำลังจะมาถึง ตั้งหน้าตั้งตารอผลงานใหม่ของเซียวจ้านอย่างใจจดใจจ่อ และในวันที่ ห้า สิงหาคมที่จะถึงนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ใหม่ๆสำหรับแฟนๆอย่างคาดไม่ถึง สุดท้ายนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ